วิญญาณยักษ์ผู้คุ้มครองขุนเขา และชาวบ้านในตำนานโบราณล้านนา ทั้งสองถูกกล่าวขานว่าเคยเป็นยักษ์กินคน ตำนานผีปู่แสะย่าแสะ ณ หุบเขาแห่งหนึ่งทางเหนือของแผ่นดินสยาม ยามใดที่ลมหนาวพัดผ่านผืนดิน จะได้ยินเสียงหัวเราะต่ำๆแว่วออกมาจากป่าลึก นั่นคือเสียงของปู่แสะย่าแสะ วิญญาณยักษ์ผู้คุ้มครองขุนเขา และชาวบ้านในตำนานโบราณล้านนา ทั้งสองถูกกล่าวขานว่าเคยเป็นยักษ์กินคน แต่ต่อมาได้สำนึกผิด เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จึงกลายเป็นผู้ปกป้องดินแดนไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาเหยียบย่ำ ในคืนเดือนเพ็ญชาวบ้านจะนำของเซ่นไปวางไว้กลางลาน เสียงคำรามของปู่แสะกับเสียงหัวเราะแผ่วเบาของย่าแสะ จะดังก้องไปทั่วหุบเขา เพื่อย้ำเตือนว่า ดินแดนนี้ยังมีผู้พิทักษ์ที่ไม่เคยจากไป
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps